กันนะครับ นี่คือช่องที่มีแต่เกม Call of Duty ไม่มี Free Fire นะครับ บางครั้งผมก็จะเอา Free Fire ลงมา โอเคนะครับ แต่ Call of Duty มาเยอะมาก แล้วก็ไปดูกันเลย ปึ๊บลุกแถว กัน เกม Team Fighter ผมบอก step แบบไม่ต้องเล็งนะ อันนี้ผมจะไม่ต้องเล็งตลอดการ ผมจะไม่ต้องเล็งจริงๆเลย เมื่อกี้ลอง โอเคไหมครับ ลองดู เก็บหนึ่งตัวปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยตาย เจ็บ มันเล่นยากอันเนี้ยต้องมือโปรอ่ะ ผมอะโหดอยู่แล้วใช่โบเด็กครับใช่โบเด็กครับ ใช่ไหมใช่ไหมบอกแล้วผมโหด อืมแม่งเท่ นี่ปืนเนี้ยปืนโปรด เนี่ยผมเล่นตลอดทั้งเวลาได้อะปืนเนี้ย ผมกดปุ่มนี้ปุ้มไป ดูดูครับดูดูดูปุ้มไปนั่นบอกแล้ว เชื่อผมยัง นี่มือโปร เออมาจากไหนวะ ต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนมาใช้สเต็ปปืน นี่นะ แต่แบบเล็งปุ๊บกดตรงนี้นี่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  ที่ผมกดดูนี่นี่ปุ่ม แอะมันจะมีปุ่มปุ่มที่มันใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละปืนปุ่มที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ใช้ตลอดเลย ปุ๊บพังเสร็จแล้ว ปุ๊บพัง อะไรเนี่ยอะไร ปุ้ม ปุ้มปุ้ม ไหนใครยิงใครยิงเออ เก็บ ครับใครอยากเล่นเกม เกมนี้ผมจะ บอกนะเขียนว่า C A L L แล้วก็จะมีคำว่า Call of ขึ้น